สวัสดีครับ GM Artto กลับมาแล้วนะครับ วันนี้ก็กลับมาพร้อมกับกิจกรรมดีๆนะที่ทุกคนน่าจะชื่นชอบ ถึงสองกิจกรรมด้วยกันนะครับ ก็คือกิจกรรมร้านค้าแห่งความมืด ที่ชุดต้องบอกว่าโคตรสวย โคตรแบบอืม ความจริงแบบ ภาพปิดตาสวยมากภาพปิดตาจะไปจะไปเป็นอาจารย์โกโจซาโตรุนะใครที่ดูมหาเวทผนึกมารนะน่าชอบไม่ได้เหมือนหรอก แต่ว่าได้อยู่ได้อยู่เนียนๆได้อยู่เนียนๆได้อยู่นะครับ แล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งก็คือกิจกรรมเติมเงินเพื่อรับคาตานะนะครับ ก็ห่างหายกันไปนานกลับมาแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมเติมเงินรับคาตานะก็หวังว่าจะชื่นชอบกันนะครับ โอเคเรามาเริ่มกันที่กิจกรรมอะไรก่อนดีนะครับ กิจกรรมคาตานะก่อนละกันเนาะ หรือว่ากิจกรรมชุดก่อนดีชุดชุดคาตานะชุดคาตานะชุดชุดชุดคาตานะคาตานะก่อนดีกว่านะครับคาตานะก่อน โอเค กิจกรรมคาตานะเนี่ยนะครับก็จะมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก นะครับ ตอนเที่ยงคืนถึงวันที่ หนึ่ง ตอน ห้าทุ่มห้าสิบเก้า เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิม ก็เวลาที่น้องจะเข้าไปดูนะครับ ก็ดูตรงนี้นะแล้วก็กดสิทธิ์สิทธิ์เติมเงิน ว่ากิจกรรมมันขึ้นหรือยัง ถ้าขึ้นแล้วค่อยเติม ถ้ายังไม่ขึ้นให้รอก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดน้องเติมไปก่อนกิจกรรมขึ้นเนี่ย ถามว่ามันได้ไหมมันก็ได้ แต่ว่ามันต้องรอส่งของกลับคืนไปให้ก็อาจจะช้ากว่าคนอื่นนะ เพราะฉะนั้นเราดูกิจกรรมขึ้นก่อน ยี่สิบหก ตอนเที่ยงคืนนะครับ ตัวคาตานะที่น้องได้รับนะครับ ก็จะเป็นคาตานะตัวนี้ คาตานะห้าปีนี่ เป็นหนึ่งในคาตานะที่มีการเปลี่ยนโมเดลนะครับ ต้องบอกว่าคาตานะที่มีการเปลี่ยนโมเดลมีไม่เยอะใน Free Fire เมื่อก่อนจะเป็นแบบนี้เห็นไหมเปลี่ยนแต่เอฟเฟกต์ใช่ป่ะ หลังๆเนี่ยเริ่มมีคาตานะระดับสีทองมาที่มีการเปลี่ยนโมเดลนะครับ ก็ มีทั้งหมด เจ็ด อันด้วยกัน อันนี้เป็นอันที่ เจ็ด นะครับ มันก็จะมีอันนี้นะ บี ไอ เอส คาตานะ Pixel Fun นะครับ คาตานะตัวนี้นะครับ Hypercore Blues นะ ตัวนี้นะ Maroon Laser ตัวนี้ Goldim นะครับ Tribute ตัวนี้นะ Legendary Cobra งู ตัวนี้ Hybrid Explosion คาตานะสองสี และล่าสุดก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสุดท้ายอ่าเป็นตัวล่าสุดไม่ใช่ตัวสุดท้ายที่มีการเปลี่ยนรูปร่าง นะครับ นี่ ความจริงก็มีอีกอะตอนนี้ก็มีคาตานะที่อยู่ที่ ดี แท็ก ถ้าจำไม่ผิดหนึ่งอันที่เปลี่ยนรูปร่าง นะตอนดูชัดๆก็จะเป็นอันนี้นะครับ ตัวนี้ธีมมันก็จะเป็นธีมแบบโลกอนาคตเหมือนหลุมดำอะไรเงี้ย แหล่งพลังงานหลุมดำอะไรก็ว่าไป นะครับ มีเอฟเฟกต์ออกมา เอฟเฟกต์มีสามส่วนนะครับ เอฟเฟกต์ที่เป็นแบบสามเหลี่ยมสีม่วง นะ เอฟเฟกต์ที่อยู่ตรงนี้นะที่เป็นเหมือนหลุมดำแล้วก็เอฟเฟกต์ที่เหมือนเป็น ดาวนะครับ หมู่ดาวกระจายออกมา ตัวนี้นะครับคาตานะห้าปี ตอนถือก็จะเป็นแบบนี้ นะ ได้มายังไง ได้มาจากการเติมเงินนะครับ เติมเงิน หนึ่งเพชรก่อนหนึ่งเพชรจะได้ตัวนี้หนึ่งเพชรจะได้ อ่าท่าทางสัตว์เลี้ยงนะครับท่านี้ อืมเต้นเต้นนะ นี่คือเติมเงินหนึ่งเพชรส่วนถ้าเกิดน้องเติมเงินสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเพชรก็จะได้คาตานะตัวนี้ไปนะครับ สี่เก้าเก้านะครับเติมเงินสี่เก้าเก้ารับเลยเพชรอยู่กับน้องเหมือนเดิมนะน้องก็เอาเพชรเนี่ยไปใช้ในร้านค้าแห่งความมืดต่อได้นะ นี่สี่เก้าเก้าเริ่มตั้งแต่ยี่สิบหกถึงวันที่หนึ่งสำหรับคาตานะ ส่วนกิจกรรมร้านค้าแห่งความมืดนะครับก็เริ่มยี่สิบหกถึงหนึ่งเหมือนกันเวลาเดียวกันเลยเที่ยงคืนเหมือนกันนะ โดยที่ร้านค้าแห่งความมืดรอบนี้เนี่ยจะมีชุดเด็ดๆอยู่สองตัวด้วยกัน นะชุดตัวแรกก็คือชุดนี้นะครับชุดนี้ คือ Dark Rose Dark Rose Lurker นะไม่มีนี่ไม่มีนี่ไม่มีนี่ โหเท่ว่ะ ชอบพี่ชอบชุดแบบแนวอะไรอะไรประมาณนี้ ใส่นี่ไปก่อนแล้วกัน อ๋อไหนๆก็เนี้ยปิดเดี๋ยวค่อยเปิดให้ดูทีเดียว ชืบเยอะอีก ร้านค้าของความมืดก็ง่ายๆก็น้องเข้าไปในร้านค้าได้รับส่วนลดเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ซื้อให้ถึงขั้นที่กำหนดแล้วก็มาซื้อชุดพวกนี้ได้นะครับร้านค้าของความมืดรอบนี้ก็มีกล่องอัพปืนด้วยนะใครที่ยังอัพปืนไม่ครบก็ได้โอกาสในการซื้อกล่องอัพปืนนะที่นี่แล้ว ส่วนชุดนี้นะครับก็หมุนให้ดูธีมมันจะเป็นแบบดำๆม่วงๆนะครับดู dark dark นี่กุหลาบกุหลาบฟ้า กุหลาบเป็นความมืด เติบโตมาบนหัวกะโหลกใครก็ไม่รู้ มีทั้งหมด นะครับห้าชิ้นด้วยกันคือเสื้อกางเกงรองเท้าทรงผมแล้วก็ การแต่งหน้านี่ชัดๆให้ดูทีละส่วน นะครับเอาอะไรก่อนดี เอา เอา เอาโอเคอันนี้ก่อนก็ได้ นะครับ part แรกก็เป็นการแต่งหน้านะการแต่งหน้าก็เหมือนแบบชีวิตคนเศร้านะครับคือ เหมือนแบบโดน โดนแบบ แฟนทิ้งมาแล้วแบบว่าแต่งหน้าเครื่องสำอางไม่ดีไม่กันน้ำนะมันก็เลยแบบว่าเนี่ย เครื่องสำอางไหล ก็เลยเป็นสภาพนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดแบบว่าอ่ารู้ว่าเราแบบไม่ค่อยดีกับแฟนอยู่นะครับก็เวลาที่แต่งหน้าก็ช่วยแต่งหน้าแบบใช้เครื่องสำอางกันน้ำนะครับพวกมาสคาร่ามาสคาร่าหรือว่าอายไลเนอร์อย่างเงี้ยไม่งั้นก็น่าจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับก็คือเป็นการแบบว่า ร้องไห้นะแต่น้ำตาไม่ได้เป็นสายเลือดนะน้ำตาเป็นสีดำเป็นสีมาสคาร่า ตัวนี้ ต่อมาเสื้อนะครับเสื้อจะเป็น แนวแบบโอ้ ผมมันยาวอะ แนว dark dark อย่างที่บอกเอฟเฟกต์จะเป็นดอกกุหลาบสีเงินไอ้สีน้ำเงิน นะชุดก็จะเป็นสีดำม่วง นี่ เท่ๆส่วนรองเท้ารองเท้าก็สวยนะครับเป็นส้นสูงสีม่วงดำ part ที่เหลือ นะครับก็มี กางเกงและ ทรงผม อืม โอเค ทรงผมนะครับ ก็จะเป็นทรงผมสีขาวปิดหน้าปิดตานะครับ ไม่เห็นตานะ นี่ก็บอกว่าร้องไห้มาไง ตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ เดี๋ยวเขารู้หมดว่าเราร้องไห้ก็ปิดหน้าปิดตาไว้ แล้วก็จะมีฮูใส่มาด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เท่ดี เอาไปใส่กับชุดอื่นก็ได้ ฮูจะเป็นฮูแบบเหมือน ซี ทู นิดๆนะ เห็นปะจะเห็นทรงผมข้างใน นี่เห็นไหม เห็นอยู่ข้างในเป็นทรงผมสีขาว เท่เท่เท่นะครับ แล้วก็ตัวกระโปรง กระโปรงก็สวยดีนะครับ กระโปรงก็เป็นแบบนี้ นี่ สีขาวดำม่วงนะครับ ใส่กับพวกเสื้อบอลพี่ว่าก็น่าจะได้อยู่นะ น่าจะพอได้อยู่นะ อันนี้คือสำหรับชุดผู้หญิงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเปิดชุดผู้ชายให้ดูแต่ขอเอาเสื้อเอมาใส่ไอ้อย่างเงี้ยเหรอเออฮูดก็สีเข้า เอ เอ อยู่นะ ผู้หญิง ต่อมาของผู้ชายนะครับ ของผู้ชาย อยู่ที่ใครวะ นี่
My bullet is worse.
นี่ผู้ชายอย่างเท่นะ Shadow Thorn Hitman หมุนให้ดู ธีมจะมาแบบเดียวกันคือหรูหรานะครับ แล้วก็เป็นกุหลาบสีน้ำเงิน dark dark ผู้ชายเนี่ยก็จะมีเอฟเฟกต์ที่ไหล่ด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ที่กางเกงด้านขวา ตัวนี้ไหล่ซ้ายจะเป็นเหมือนแบบจุดเทียนอัญเชิญทรงผมเท่ป่ะเดี๋ยวดิแต่พี่ชอบผ้าปิดตาสุดอะเซตนี้นะครับ เซตนี้ก็จะมีทั้งหมดอ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าชิ้นด้วยกันคือเสื้อกางเกงรองเท้าทรงผมแล้วก็ผ้าปิดตานะครับ มารีวิวให้ดูนี่สมมติเสื้อตัวนี้กัน พอแรกทรงผมนะครับ เป็นทรงผมสีขาวอีกแล้วนี่อย่างสวย หัวแบบยุ่งๆหน่อยเหมือนเพิ่งตื่นหัวเป็ดๆนะครับ แล้วก็มีเรียกว่าเป็นผ้าคลุมหัวนะครับ ครึ่งครึ่งฝั่งนี่ฝั่งนี้นะโคตรเท่ทรงนี้นะต่อมากางเกงนะครับกางเกงก็เป็นกางเกงสีดำนะ ด้านหลังจะมีลายสีม่วงนิดนึง แล้วก็มีเอฟเฟกต์นะครับ อยู่เอ่อมีไม่ใช่เอฟเฟกต์สิอ๋อเอฟเฟกต์มันอยู่กับเสื้อเอฟเฟกต์ไม่อยู่กางเกงนะที่กุหลาบด้านซ้ายไอ้ด้านขวา มีการแต่งกุหลาบด้านขวาอยู่ขอแสดงว่าเอฟเฟกต์อยู่กับเสื้อขอโทษ ขอประทานอภัยนะครับนี่อ๋อนี่เอฟเฟกต์อยู่กับเสื้อจริงด้วยนะครับต่อมา part ที่เหลือนะครับ ก็จะมี มี ทรงอ่าเสื้อรองเท้าแล้วก็ทรงผมเอ้ยไม่ใช่เสื้อรองเท้าผ้าปิดตา นี่ผ้าปิดตาเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนตัวเสื้อจะเป็นเหมือนสูทแล้วก็มีเอฟเฟกต์ สวยงามสีดำกางเกงรองเท้าจะเป็นรองเท้าสีเงิน แล้วก็มีตัว ที่หุ้มข้อขึ้นมาเป็นสีดำๆนะตัวนี้ แต่ว่าเราอยากเป็นจานโกโจซาโตรุได้ไหม เอ๊ะเท่ว่ะจานจาน จานเปลี่ยนเสื้อหน่อยจานแต่เสื้อไม่มีเสื้อไม่มีคล้ายๆเลยเสียดาย เสียดาย เสียดาย อยากได้เสื้อแบบ จานโกโจบ้างอะ มันมีอะ ใครอยากปิดคลิปปิดได้เลยตอนนี้จะมาหาแต่งตัวเล่นเฉยๆนะครับ ก็มาวันเดียวกัน อันนี้ <laughs> อันนี้จานอินเดียไปหน่อยอาจารย์ อืม ขอโทษ ต้องหาสักหน่อยแล้ว จานโกโจ ไม่มีอ่ะ Free Fire ไม่มีชุดแนวสไตล์นั้นนะ จำได้มีกางเกงอะไรคล้ายๆอยู่ เกงเกงอินเดียเกงวัยรุ่นอินเดียเป็นไหนวะ ให้ปิดคลิปไปแล้วก็ bye bye นะครับ เอาไอ้นี่เกงวัยรุ่นอินเดียนี่ไง เท้าหนังมีเยอะแยะอ่า แต่เสื้อไม่ค่อยมีวะ จาน จานแต่งตัวไงจานจะมีเสื้อตัวอื่นใส่ไหมจาน จาน จริงๆแล้วเป็นเสื้อนี้เป็นสีดำอ่ะได้อยู่ นะ ถ้าเสื้อนี้เป็นสีดำอ่ะได้อยู่ ไปย้อมสี ย้อมสีย้อมเสื้อนี้เป็นสีดำดิ อยากมาใส่เป็นจานโกโจ ไม่มีอันอื่นไม่มีเลย นี่จะเป็นอาจารย์จะเป็นวัยรุ่นอินเดียไป นี่อาจารย์เป็นนักเรียนญี่ปุ่นละ อาจารย์ใส่คอเต่าดำไปก่อนแล้วกันนะอาจารย์ ใส่คอเต่าดำกันไอ้นี่แหละ อาจารย์ผมลงดิ ไม่ใช่ทรงนั้นอาจารย์ อาจารย์ผมลงใน ผมลงในอาจารย์ เอ้ยนี่ก็เท่อยู่ จารย์ แต่ผมผมฟรีไฟร์สวยเยอะ ผมขาวผมอะไรผมผู้ชายเยอะแยะมากมาย เลือกไม่ถูก อันนี้จานจานแหม นี่ไป อย่างเท่ชอบ ชอบหน้ากากอันนี้นะครับ บอกเลย ชอบทรงผมด้วย ผมอันนี้ก็เท่ ใครอยากได้ก็ไปร้านค้าแห่งความมืดนะครับ อู้คลิปนานเลยไม่นานเลยนะ นานหาชุดนี่แหละ <laughs> ไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube ด้วย เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย ชุดสวยมากร้านค้าแห่งความมืด